รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Seven Shoot เราจะลุยไปด้วยกันฝันที่ตั้งเอาไว้จะไป Seven Shoot เราจะต้องเป็นที่หนึ่งรวมพลังกันไว้
หากคุณกำลังมีฝันแต่ไม่รู้จะสร้างมันได้อย่างไร โอกาสมาหาคุณแล้ว ด้วยกีฬาฟุตบอล ที่พร้อมจะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ของความฝันกับความจริง ที่จะต้องเดินทางไปด้วยกัน กับเรียลิตี้ฟุตบอลสุดมัน KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝันมหกรรมฟุตบอลเรียลิตี้ที่จะค้นหาทีมฟุตบอลดาวเด่น ที่พร้อมจะก้าวขึ้นสู่นักฟุตบอลระดับมืออาชีพ กับการแข่งของตัวแทนต่างๆ จากทั่วประเทศที่มุ่งสู่จุดหมาย ด้วยฝัน ความหวังและเป้าหมายที่จะกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องต่างพร้อมใจกันเชียร์เหล่านักกีฬาตัวน้อยของคุณกันอีกครั้ง
ฝันของอาร์มคืออยากติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
ไปแมนซิตี้ครับ ไปให้ถึงทีมชาติ อยากฟุตบอลโลกนะคะ
สิ่งที่น้องๆ จะได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อน
ตื่นเต้นค่ะ บอกตรงๆว่าตื่นเต้นมาก เชียร์สุดขาดใจเลยค่ะ
เร็วลูกเร็ว
เยี่ยม
ก็ดีครับเพราะว่าเด็กมันจะได้มีแมตช์ลงแล้วก็หาประสบการณ์ในด้านฟุตบอลเขาด้วย
อยากจะเห็นเขาแบบว่าไปเป็นทีมชาติซึ่งเขาใฝ่ฝัน
คืออยากจะช่วยทำให้ฝันของเขาเป็นจริง เราจะช่วยเขาให้เต็มที่จะเปิดโอกาสตรงจุดนั้นให้กับเขาอะค่ะ
ฟุตบอลลูกกลมๆเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นฝ่าฟันมันให้ได้
เขาอยากได้มีโอกาส หรือได้เล่นในสิ่งที่เขาอยากเล่น
ปีนี้เราก็จะทำทีมให้ดีที่สุดค่ะ
พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วไปเจอกันที่สนามนะครับ
และเหล่าพิธีกรที่จะมาพาพวกเราเดินทางไปพร้อมๆกับน้องๆ KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝันในซีซั่นนี้ได้แก่ เป็กเปรมนัสสุวรรณานนท์ น็อตอัครณัฐอริยฤทธิ์วิกุล สุดท้ายกับกูรูนักวิเคราะห์บอลดาวรุ่งจอมทะเล้นของวงการกับแจ็คเล็กสุวินัยอ่อนสะอาด เขาทั้ง3คนนี้จะมาช่วยบอกเล่าเรื่องราวและร่วมกันขัดเกลาเส้นทางความสำเร็จของน้องๆใน KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝัน
สวัสดีครับ ผมน็อตอัครณัฐครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็กเปรมนัทครับ
สวัสดีครับผมแล้วก็ผมแจ็คเล็กนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝัน
เย้
กับรายการนะฮะที่จะนำเสนอเส้นทางนะครับผมการต่อสู้ความฝันและทัวร์นาเมนต์พิเศษของน้องๆนะครับผมกับทัวร์นาเมนต์พิเศษทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ครับ
KFC 7 Shoot
เนี่ย
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ต้องบอ
ครับ
ครับ
กว่าสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ KFC 7 Shoot 2014 ยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่บอกไป แล้วก็มีความจริงจัง มีการเขาเรียกว่าตามหาความฝันของน้องๆด้วย ที่สำคัญเนี่ยผมเห็นแล้วผมแบบ อยากจะย้อนวัยย้อนเวลากลับไปคันไม้คันมือ
ทำไมคันไม้คันมือ โอ
โอ
คือฝีเท้าผมเนี่ยไม่ธรรมดาเมื่อก่อนผมเลี้ยงหลบที
้
4-5 ตัวเลยนะ
โห หมายถึงเลี้ยงหลบคนฮะ
เดี๋ยวก่อน
หลบหมาครับผม
ไม่จริงๆต้องบอกก่อนว่าน้องๆที่มาเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มีแต่ตัวเจ็บๆทั้งนั้นบางคนมาเจ็บแขนบางคนเจ็บขา
ไม่ใช่
เจ็บขา
โอ้ยจะบ้าเหรอพวกคุณที่สาระดีๆทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่แต่ฝีมือของน้องแต่ละคนเนี่ยฝีมือขั้นเทพทั้งนั้นฝีมือไกลๆอย่างพวกเราเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย
เนี่ยเป็นพวกดูถูกคนไงพวกดูถูกคนไง
แต่ก็ต้องยอมรับนะ แต่อันนี้ดูให้ถูกดีกว่าไหนๆวันนี้คุณผู้ชมก็เจอกับเราวันแรกแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
เราก็อยากจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ให้ทุกคนได้รู้จัก KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝันให้มันชัดๆกันไปเลย
ครับ
เราก็เลยเลือกแบบ Big Boss หรือผู้บริหารของ KFC
โอ้
มาให้ได้ดูกันเลยว่าเขามีอะไรแนะนำกันบ้างสำหรับ
ครับ
ครับ
สกู๊ปพิเศษนี้ครับไปดูเลยครับ
KFC 7 Shoot 2014 เกิดขึ้นจากปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่บริษัทยำเรสเตอรองอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด และบริษัทเซ็นทรัลเรสเตอรองกรุ๊ปจำกัด ที่ยึดถือการบริหารงานด้านร้านอาหาร ที่เป็นมากกว่าร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารที่เข้าถึงชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืน โดยนำกีฬาที่ผูกพันกับคนไทย อย่างกีฬาฟุตบอล มาเป็นขั้นตอนในการพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นจึงเกิดโครงการ KFC 7 Shoot ขึ้นมา และมาถึงในปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวแรกที่พวกเราชาว KFC 7 Shoot จะเติบโตขึ้นอีกขั้น กับการแข่งขันฟุตบอลที่ได้กลายมาเป็นรายการทีวีกับ KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝัน ที่จะนำเรื่องราวของการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆของเด็กๆ ในการตามหาฝันของพวกเขา โดยผ่านการดูแลจากเหล่าผู้จัดการทีมที่มาจากผู้จัดการร้าน KFC ที่คอยดูแลการแข่งขันในครั้งนี้
กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่รู้จักและเป็นที่นิยมในประเทศของเรานะครับ การที่เราส่งเสริมกีฬานี้ก็เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ
จริงๆแล้วนี่เป็นความตั้งใจของ KFC นะครับ เนื่องจากว่าเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับมากกว่า 500 สาขา เราจึงมองว่าผู้จัดการทีมนั้นมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนาชุมชน ดังนั้นเราต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการทีมเอง หรือผู้จัดการสาขาเนี่ยกับชุมชนนะครับ
ที่เราเลือกฟุตบอล 7 คน เพราะว่าหนึ่งจำนวนของผู้เล่นซึ่งไม่มากนัก เป็นการง่ายในการที่จะรวมทีม และก็ได้ฝึกฝนตัวเอง เราจึงเลือกฟุตบอลเพียงแค่ 7 คน เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสแสดงออกได้ง่ายขึ้น
สาขาเนี่ยก็จะมีการ recruit ทีม ผู้จัดการสาขาเองก็จะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในการรวบรวม จัดตารางในการฝึกซ้อมนะครับตารางในการแข่งขันต่างๆนะครับ เราจึงเชื่อมั่นว่าทักษะตรงนี้เนี่ยผู้จัดการสาขาสามารถที่จะเอาไปใช้นะครับในการช่วยบริหารจัดการทีมฟุตบอลให้มีประสิทธิภาพได้ครับ
เราก็หวังว่า KFC จะเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสของเขา ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
สิ่งที่สำคัญไม่ใช่อยู่ที่การแพ้หรือการชนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราทำตัวของเราเองให้ได้ดีที่สุดนะสักวันหนึ่งนะครับฝันของน้องๆก็จะเป็นจริงครับ
ก็เต็มที่ครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับ
KFC 7 Shoot 2014 จะให้เด็กนักเรียนชายสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ 12 ถึง 15 ปี และมีหัวใจรักในการเล่นฟุตบอล แต่ต้องไม่เคยเป็นตัวแทนทีมชาติไทย ซึ่งเกมการแข่งขันที่จะเลือกใช้จะเป็นเกมฟุตบอล 7 คน ที่มีขนาดสนามกว้าง 32 เมตร ยาว 52 เมตร และสามารถเปลี่ยนผู้เล่นในการแข่งขันได้ 5 คนต่อ 1 เกมการแข่งขัน โดยการแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 4 รอบทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่รอบตัวแทนร้าน รอบตัวแทนจังหวัด รอบระดับภูมิภาค และรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งทีมที่ได้รับชัยชนะก็จะได้รับทุนการศึกษามูลค่ากว่า 100,000 บาท แถมยังได้รับประสบการณ์การเรียนรู้สุดล้ำค่า กับการไปเวิร์กช็อปฝึกทักษะพื้นฐานฟุตบอล กับสุดยอดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีก กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุด
โอ้โห สุดยอด
สุดยอด
มันจริงจังมันยิ่งใหญ่
ครับ
มันดุเดือดเลือดพล่านเลยนะ
เออ
จริงๆอ่ะ
เนาะเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นการให้โอกาสจากทั้งผู้บริหารของ
ครับ
KFC
อืม
ที่ให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นไหมไปทั้งญี่ปุ่นมาก่อนแล้วแล้วคราวนี้ก็ได้ไปอังกฤษอีก
ใช่ ใช่ไง
ครับ
โอ้โหความฝันที่ผมก็อยากจะไปเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
ซึ่งเห็นแล้วเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันแทนน้องๆเพราะถ้าเรามีโอกาสได้ลงสนามจริงๆได้มีโอกาสไปอย่างที่น้องๆเขาได้ไปเนี่ยเราจะสั่นขนาดไหนนะเป็นไงโอ้
โอ้โหเป็นผมว่าคือน้องเขาสั่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นสั่นสู้เพราะว่าความฝันและต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา
อ๋อ เฮ้ย
เป็นคนดีมีสาระทั้งคู่
ผมมีสาระอยู่แล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็พกมาด้วยมี2 เม็ดสาระ
เออ ครับ อ่า
เอาไหม
ไม่ใช่
ปวดหัวไหม
ไม่ใช่นั่นแก้ปวด
นั่นยาแค่ปวดหัว
นั่นแก้ปวดเป็ก
อ๋อนั่นสาระสาระ
ไม่ให้นั่นสาระ
ครับผม
สาระอ๋อสาระสาระ
สาระ สาระ
โอเค
สาระสาระ
ดีได้มาเท่าไหร่ดีได้มาเท่าไหร่ก็ไปเละเทะกันอีกแล้วสอง
กัน
ตอนนี้ก็เริ่ม
คนเนี้ย งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราไปหาสาระกินกันก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อครับผม
だから一人でできてもそんなあんま意味ないです。
ได้มากกว่าที่หวังไว้เพราะว่า ได้ความเป็นมืออาชีพเปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่คือเล่นฟุตบอลให้จริงจังและเล่นให้สนุก
ทักษะการคิดบอลแบบจินตนาการบอลให้ดีครับเพิ่มทักษะได้เยอะเลยครับ
มันเป็นความทรงจำที่มีคุณค่ามากครับ
ถ้าไม่มีรายการนี้เกิดขึ้นมาถ้าผมไม่ได้แชมป์ขึ้นมาถ้าผมไม่ตั้งใจ ผมไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าที่แบบนี้ครับ
โอ้โห พี่แจงอลังการมากเลย เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ celebrate เฉลิมฉลองเว้ยไม่ต้องขว้างมานะครับผมนี่คือทีมแชมป์ KFC 7 Shoot 2013 น้องๆจากโรงเรียน
อัสสัมชัญศรีราชาเอ นี่คือน้องๆของผมเองครับพี่ปีแล้วเราได้ไปสัมผัสบรรยากาศเราได้ไปชาบูด้วยกันมา
ไปชาบูด้วยกันมา อะไรยังไงฮะ
เราได้ไปออนเซ็นแบบเปลือยเปล่าด้วยกันมาครับผม
จริงเหรอจริงเหรอ
ไปตามหาหนอนไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเป็นไง ไปญี่ปุ่นกันมานี่คือแชมป์แล้วได้ไปญี่ปุ่นเป็นรางวัลปีที่แล้ว
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วได้ไหม
ได้พี่
นี่ได้อะไรบ้างบอกมาซิประสบการณ์ของที่ญี่ปุ่น
ได้ประสบการณ์ครับได้ความรู้ได้อะไรต่างๆเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลนะครับ
เราได้ทักษะหรือว่าได้ความรู้ประสบการณ์เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลที่เขาไปอบรมอะไรบ้างไหมมีไหม
โค้ชญี่ปุ่นเขาสอนอะไรเราบ้างดีกว่า
ได้แนวคิดครับการออกบอลไวการให้บอลอะไรประมาณนี้ครับ
คืออยู่นู่นเนี่ยต้องบอกให้ฟังก่อนว่าเราเนี่ยได้ไปเตะบอลกับโค้ชญี่ปุ่นคือโค้ชคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเขามาสอนคือเคยเป็นอดีตทีมชาติของญี่ปุ่นมาสอนเขาก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายบอลให้ออกบอลเร็วๆอย่าคิดเยอะก็คือเห็นแล้วก็จ่ายเห็นแล้วก็จ่ายเลยคือของเราเนี่ยชอบเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะสอนเทคนิคต่างๆคนอื่นเป็นไงบ้าง
นะโอกาสหนึ่งอ่ะสักครั้งเพราะได้ข่าวว่าจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะอยากไปญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็คือได้ไปญี่ปุ่นพอดี
ใช่
แล้วโอกาสนี้รู้สึกยังไงบ้างได้รับโอกาสนี้มาจาก KFC
ก็ดีใจครับก็ได้ไปฝึกที่ญี่ปุ่นก็ได้ความรู้เยอะแยะก็หนาวครับ
หนาว หนาวเตะบอลปากแตกบ้างมีไหม
มีครับ
เพราะว่าหนาวจริงเหรอ
หนาวจริงครับหนาวมาก
จริงจริงจริง
เป๊กจะให้น้องเล่นอะไรอ่ะ เป๊กอ่ะ
มันมีอะไรอยู่แล้วอันไหนที่สงสัยคือว่านี่เป็นทีมอะไรนะอัสสัมชัญศรีราชา A ครับ
ทำไมต้องมี A
ทำไมต้องมี A
ก็ตอนแรกเขาจะส่งเป็น2ทีมครับคือเป็นทีม A นี่คือจะเป็นรุ่นพี่ซะส่วนใหญ่
ครับ
ทีม B จะเป็นรุ่นน้อง ก็ จะให้แข่งมาเรื่อยๆจน เขาทีม B เขาจะไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่แต่เขาจะเน้นมาที่ทีม A มากกว่า
อ๋อ
คือเอาเป็นว่าส่งหลายทีมแหละ
ใช่ไหมแล้วอย่างนี้ทีมเราเนี่ยมันมารวมตัวกันได้ยังไงเพราะมันมีหลายทีมเลย คัดเลือกวิธีการคัดเลือกยังไง
เราคัดเลือกเอาเข้าทีมกันยังไงอ่ะทำไมบางคนอ่ะคนนี้ไม่ไป B คนนี้ไม่ไป C ทำไมเราถึงมาเป็น A กัน
หน้าตาหรือว่า
หรือว่านิสัยหรืออะไรยังไง
ฝีเท้าเป็นนิสัย
นิสัย
น่าจะเป็นฝีเท้ามากกว่า
เหรอเรานี่แบบตัวท็อปสุดในอัสสัมชัญศรีราชา หญิงเห็นแล้วแบบกรี๊ดเลย อย่างนี้เลย
คือจริงมากคือแบบคัดแบบ ใครเป็นคนวางโค้ชเป็นคนเลือกตัวว่าต้องเป็นคุณ
ครับ โค้ช ครับโค้ชจะเป็นคนเลือกตัวว่าเจ็ดตัวจริงตัวสำรองต่อแมตช์อะไรแบบนี้ครับ
ฉะนั้นนี่คือผมว่าอยากรู้ถึงการฝึกซ้อมนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทีมที่ได้ที่หนึ่งที่ได้ไปญี่ปุ่นมาฉะนั้นฝึกซ้อมหนักขนาดไหนถึงได้มาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ถามคนอื่นมาดีกว่าใครนี่คนนี้ยังไม่ได้ตอบเลย
หนึ่งสัปดาห์ซ้อมกี่วันครับ
หน้าตา น่าจะตอบได้ดี
<laughs>
7 วันครับ
เขาซ้อมอะไรบ้างซ้อมหนักๆเนี่ยมีโปรแกรมการซ้อมอะไรบ้าง
ก็เล่น basic ครับ
basic มีอะไรบ้างครับแปบอล
แปบอลก็เลี้ยงบอลแล้วก็ลงทีมอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอะไรที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของทีมเราเลยเป็นแบบการยิงประตูหรือว่าการจ่ายบอล
ลงทีม
killer pass อะไรอย่างงี้
จ่ายบอลบ้างครับยิงประตูได้ครับ
อ๋อก็มีทั้งหมดแล้วก็กองหลังดีแล้วโกก็ดีครบ
ครับ
ทั้งหมดแล้ว
อ่า แม่ช่วงนี้กำลังคุยกันเพลินๆแต่ว่าเราเดี๋ยวต้องพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้ามาคุยกับน้องๆจากอัสสัมชัญศรีราชา A ทีมแชมป์
ถูกต้อง
KFC 7 Shoot 2013 กันต่อ
ครับ
ครับผม
แล้วช่วงหน้ามีบุคคลสำคัญมาด้วย
เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ย
คุณแม่
ไม่ต้องเฮ้ย
อ๋อ
ไม่มีแม่ก็ไม่มา คนไหนก็ไม่มาทั้งนั้น มาแต่ผู้จัดการทีมของน้องๆ
ใครอ่ะ
อ้าว
เขา
โอเค
ผมอยากรู้อยากเห็นหน้าแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผม
พักเลย
คืออยากจะช่วยทำให้ฝันของเขาเป็นจริง เราจะช่วยเขาให้เต็มที่ จะเปิดโอกาสตรงจุดนั้นให้กับเขาอะค่ะ
เอายังเหลือด้วยเหรอเนี่ย
เหลือ
ระวังหกนะพี่
เห็นภาพแบบน้องๆก็แบบรับแชมป์แล้วแบบมันก็รู้สึกว่าตื้นตันใจบอกไม่ถูกนี่อ่ะไม่งั้นเป็นรางวัลน้องๆดื่มน้ำไหม
โอ้นี่อะไรกระดาษ
กระดาษเต็มแก้วเลย
เอาความรู้สึกกันบ้างดีกว่าเพราะว่าแน่นอนว่าได้แชมป์แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบพ่อแม่พวกเราเนาะก็คงแบบดีใจมากอ่ะดีใจแทนลูกๆได้ไปญี่ปุ่นด้วย
คุยกันทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ครับถามน้องๆบ้างดีกว่าเป็นไงพ่อแม่
ก็รู้สึกดีใจครับ ภูมิใจที่ผู้ผมได้แชมป์
อ๋อได้เป็นตัวแทนอะเนอะ
ครับ
ดีดีอ่ะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง เมื่อกี้ขำเมื่อกี้ขำ
พ่อแม่ก็ดีใจครับ ก็ซื้อของฝากเยอะอยู่ครับ
ธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาไปต่างประเทศต้องมีของฝาก
นะแต่มันก็คือความภูมิใจแล้วมันก็คือความภาคภูมิใจของน้องๆเขาจริงๆที่แบบมันก็คงตื้นตันในนาทีนั้นที่แบบได้แชมป์มาก็คงขนลุกไม่มีความรู้สึกอะไรนอกจากนั้นจริงๆ
จริงๆเนี่ยไม่เฉพาะน้องๆเขาที่ภูมิใจเพราะว่าจริงๆอย่างที่น็อตได้บอกคุณพ่อคุณแม่อาจจะดีใจผู้ปกครองอาจจะดีใจแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งบุคคลที่น่าจะภูมิใจไปกับน้องๆเขาด้วย
แน่นอน
ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมครับผมผู้จัดการทีมไม่ใช่ใครที่ไหน
ที่เราบอกว่าจะได้เจอในช่วงที่แล้ว
ถูกต้อง
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
กัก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 
นี่
โอ้เปิดเองเลย
เชิญครับผม
มาเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตรงกลางเลยฮะ
เชิญนั่งครับตรงกลางเลย
น็อตคงคุณหน้า
คุณหน้า
เพราะว่าได้ข่าวว่าไปญี่ปุ่นด้วยกันมา
ใช่แล้วก็ไปออนเซ็นด้วยกันมาด้วยแต่แยกห้องกัน
อ๋อ แต่ไปที่เดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแหมดีนะชี้แจงให้มันถูกต้อง
ครับผม
ชื่ออะไรครับบอกหน่อย
ชื่อสรุตาคำหงสาค่ะ
เอาชื่อเล่นจริงๆครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้ำค่ะ
ชื่อเล่นจริงๆชื่ออ้ำนะครับพี่อ้ำคือเป็นผู้จัดการ KFC สาขาไหนครับ
แหลมทองบางแสนค่ะ
แหลมทองบางแสน
นี่มันคือเป็นประเพณีของ KFC เลยไหมครับที่ปีหนึ่งจะต้องมาทำฟุตบอลกันครั้งหนึ่งมาเล่นฟุตบอลกันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วทุกปี ทาง KFC ก็จะมี Seven Shoot ทุกปีอยู่แล้วแต่เราคืออยากให้น้องที่มาทานไก่ในร้านได้เราอยากเข้าถึงตัวน้องได้มากขึ้นก็เลยมีกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ให้น้องๆได้เข้า มาตามฝันของตัวเองในนี้ค่ะ
ซึ่งน้องๆก็มาหาเองมาเอาใบสมัครมาส่งเองหรือว่าเราก็ไปรับสมัครด้วยมันก็เจอกันหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะแล้วน้องๆทุก แต่ละที่ที่แบบอยู่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การเตะเทคนิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แต่ว่า
skill
ก็งงแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า อย่างนี้จะมีการจัดการเวลาของตัวเองยังไง ที่เป็นทั้งผู้จัดการของร้าน KFC แล้วก็เป็นผู้จัดการของทีมบอลให้กับน้องๆด้วย
อ่าฮะ
อย่างนี้
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องยาก
เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่บ้านอีก
ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่อง
เออ
เรื่องยาก
ยากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคือในร้านก็จะมีทีมงานอยู่แล้วเราเข้าไปแล้วก็คือแบ่ง
อ๋อจ่ายงาน
จัดสรรใช่จ่ายงานให้กับน้องๆใช่เสร็จแล้วเราก็ไปไฟท์กับเซเว่นชูดได้
เป็นกองกลางหน่อย แต่ตอนนี้ถือว่าข้อมูลแน่นเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล
ใช่
ไม่แน่นได้ไงล่ะ
ครับ
เอ
ครับ ก็ได้เนี่ยพาทีมน้องๆอัสสัมชัญศรีราชาเอเป็นแชมป์มาแล้วนี่ไงครับโอ
อ เออแล้วอย่างนี้ในทีมมีเล็งนักบอลคนไหนบ้างหรือเปล่าครับ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึง
เห็นบอกก่อนหน้านี้เล็งนักบอลไง
ก็เล็งเลยเหรอครับ
เล็งแล้วจะไปปั้นให้เข้าทีมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมว่าคนไหนเป็นตัวแสบตัวจี๊ดของทีมตอนนั้นพี่อ้ำพอจะดูออกไหมฮะ
เออ
เออ
ดูที่กองหน้ากองกลางกองหลังหรือโกหรือ
ไม่เห็น ไอ้ในตารางสุด
นี่ร้ายสุดใช่ไหมฮะ
หมายถึงตัวแสบของทีมอย่างนี้เหรอฮะพี่อ้ำ
เขา ดื้อๆแต่คนนี้เขาจะออกแนวสุขุม
นั่งเงียบ
อันนี้
เลย
ๆเนอะ
เหรอสกุมเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โห
ข้างหลังล่ะข้างหลังล่ะฮะพี่อ้ำฮะแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
อันนี้มันเหมือน
อันนี้มัน
มึน
อันนี้มันเมิน
จริง
สัมภาษณ์ไปยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
ก็ดื้อๆนะคนนี้
ครับ
ฮะ
ไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่คนนี้ก็จะออกแนวดื้อๆเหมือนเด็กทั่วไปอ่ะ
อ๋อ คือส่วนใหญ่กำลัง
เวลาเขาเตะเขาจะแบบหน้าตาเคร่งขรึมแต่ว่าเวลาที่แบบอยู่ตรงนั้นใช่
ชีวิตปกติ
ออกมาก็ลิง
เหมือนเด็กๆอ่ะลิงอ่ะ
อ่าช่วงซุกซน <laughs> วัยซนวัยซน
นะ ก็ดีก็ทำให้รู้เลยว่าผู้จัดการ KFC พอมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยก็สนิทแล้วก็สนุกสนานไปกับน้องๆได้เหมือนกัน
ใช่
แล้วมีความสุขเหมือนแบบ เรา สมมติว่าเราพาเขาได้เป็นอันดับหนึ่งมาแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเหมือนเป็นการให้โอกาสเขาไหมว่าเขาก็ได้ไปญี่ปุ่นเราก็ได้ไปญี่ปุ่น
ฮะ
ใช่อย่างน้อยก็เป็นก้าวหนึ่งที่เราช่วยให้เขาตามฝัน
อ่า
ใช่
แล้วเราเองก็ตามฝันด้วยไหมได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ
อืม
ฝันไหม
เออ ใช่ไหมมันก็นิดนึงแหละไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ
แหมพูดเบาๆ
ครับครับ
นะฮะแล้วอย่างนี้เมื่อกี้ความสุขไปแล้วพูดถึงความทุกข์บ้างดีกว่าในเรื่องของอุปสรรคมีอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคบ้างสำหรับน้องๆเขา
เออ
รวมถึงเราด้วยก็ได้
อุปสรรคเหรอ เหมือนจะไม่ค่อยมีนะ
ยาก
เน่
อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่
ไหมอ่ะ
ไม่ค่อยมีอุปสรรคนะจ๊ะ
ต้องดูแลน้องๆ
เอาเป็นปัญหาต่างๆก็ได้ฮะถ้า
ต้อง มีปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ
เหมือนมันไม่ใช่ปัญหาคือเราทำด้วยแบบว่า
มีความสุข
ใช่มันมีความสุขไปรับน้องมาเตะฟุตบอลแล้วก็แบบคือเวลาน้องเขาพอเตะเสร็จแล้วก็เอาน้ำให้น้องมาช่วยเป็นกำลังใจเหมือนมันสนุกมากกว่า มัน
เออ
อุปสรรคต้องถามน้องอะน้องมีอุปสรรคอะไร
เนาะอุปสรรคในการ
เออ
ใช่ว่าเขา
ฝึกซ้อมหรือเปล่าอุปสรรคในอะไรความกดดันต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่น้องเขาน่าจะมีแรงกดดันมากกว่า
ถามเราดีกว่า
ตัวแสบตัวแสบ
ยังรอก่อน
<laughs> ยากรอก่อน
พี่อยู่นี่
ก็อุปสรรคก็ที่มีก็คือการซ้อมครับ ซ้อมหนักมากครับจนล้าจนเพลียไม่ค่อยมีแรงแข่ง
เออไม่ค่อยมีแรงแข่งด้วย
จนโค้ชก็กดดันนะครับ
ซ้อมหนักเกินไป
จนโค้ชกดดันบอกว่าถ้าแมตช์นี้เล่นแพ้
จนไม่มีแรงแข่ง
เซ็งอะนะ
ก็ไม่ต้องเล่นแล้วพวกผมก็เลยฮึดกันล่อไป11ลูก
เอ
นี่ ไม่ได้คุยนี่แค่พูดให้ฟัง
ฮึดอ่ะก็ฮึดก็ฮึด ก็สู้มาตลอดจนได้แชมป์ก็ดีใจครับ
พี่อ้ำเหรอแล้วพี่อ้ำเขามีส่วนอะไรกับการฝึกซ้อมของเราปะ
เขาก็มาคอยบอกว่า
มาคอยขโมยของกินอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่แย่งไก่น้องกิน
เราต้องหาของ
น่าจะเป็นการแบ่งปันความสุขมากกว่าเอาน้ำมาเสิร์ฟเอา
อ่า
KFC มาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ดูแลดีไหมพี่อ้ำดูแลดีไหม
ก็ดีครับก็แข่งเสร็จก็เขาก็ให้ทีมอื่นนะครับเขาให้กล่องเดียวแต่ทีมอัสสัมชัญนะสองกล่องครับ
เออ
ก็อย่างเงี้ยก็ชอบ
อย่างนี้ก็ชอบไม่แต่เราเห็นภาพนี้ได้จริงๆตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยน้องๆแข่งกันอยู่พี่อ้ำก็จะแบบใส่ prop ใส่อะไรขึ้นอากาศมันหนาวมากนะเป็นกองเชียร์
มาเป็นเชียร์เหรอ กองเชียร์
พอพักครึ่งก็จะเอาน้ำมาเสิร์ฟกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่ถือว่าทำหน้าที่ทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็เป็นแบบเหมือนคุณ
โอ้ยใช่
กองเชียร์ด้วย
แม่ดูแลน้องๆได้ดีเหมือนกันจริง
คุณแม่
โอ้โหดูแลแบบขั้นพิเศษเลยเนาะขั้นสุดยอดเลยนะ
เออ
คือมาจากใจใช่ไหมอ้ำทุกอย่าง
ค่ะ
เขินเขิน
เพราะเราก็พาเขามาได้
น้ำเสียงดูไม่ค่อย
เขิน
แชมป์แล้ว
มั่นใจ
เอาล่ะตอนนี้เราก็ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆจากทั้งพี่อ้ำเองแล้วก็น้องๆด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับพี่อ้ำนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณพี่อ้ำนะครับน้องๆนี่
ับและที่สำคัญตัวแสบของพี่ครับน้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเอขอบคุณด้วยครับครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะครับนะที่มา
ครับผม
ับ
แชร์ประสบการณ์ดีๆกันในวันนี้นะครับ
ครับผม
เอาละฮะช่วงท้ายจริงๆก่อนที่พี่อ้ำจะลากันไปมีอะไรจะฝากถึงโครงการดีๆของ KFC 7 Shoot 2014 ไหมฮะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มแข่งขันแล้วนะคะก็ขอให้น้องสู้ๆนะคะ อย่าคิดถึงว่าจะแพ้หรือว่าชนะให้เรามาแลกเปลี่ยนเทคนิคการเตะทักษะต่างๆค่ะ แมนซิตี้รอคุณอยู่
โอ้
โอ้โห
ยสั้นๆคมๆในท้ายนะ
สั้นๆแต่ว่าได้ใจความไปเลยแมนซิตี้รออยู่
ถูกต้องว่าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับน้องๆในปีนี้นะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
KFC So Good แล้วก็ขอบคุณ GMZ ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าคือ
เจอกันใหม่ที่หน้า
นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นในสัปดาห์แรกของพวกเขากับการทำความรู้จักตัวตนและจุดหมายของ KFC 7 Shoot 2014 มหกรรมการแข่งขันฟุตบอลที่พาเหล่านักเตะตัวน้อยไปให้ถึงความฝัน ความหวังและเป้าหมายกับความยิ่งใหญ่ที่รอคอย ห้ามพลาดกับ KFC 7 Shoot Dare to Dream ทีมกล้าท้าฝัน
Seven Shoot เราจะลุยไปด้วยกันวันที่ตั้งเอาไว้จะไปให้ถึง Seven Shoot เราจะลุยไปด้วยกันวันที่ตั้งเอาไว้จะไปให้ถึง Seven Shoot